สวัสดีครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น แล้วควรทำตัวยังไงดี วันนี้ผมอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน จะมาบอกให้ได้รู้ว่า เมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย ควรทำตัวอย่างไร เราถึงจะรุ่งเรืองร่ำรวย สมหวังการเงินการงานและความรักและสุขภาพ หรือถ้า ราศีไหนดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมอับ ต้องทำอย่างไรเราถึงจะรอด นะครับ โดยใช้ทั้งความเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะครับเพราะจบจากมหาลัยมหิดล และความเป็นนักโหราศาสตร์เพราะจบจากสถาบันพยากรศาสตร์ หรือฟันธงนั่นเอง และปัจจุบันผมก็ยังเป็น 1 ใน 60 อรหันต์ศิษย์ฟันธงอยู่ด้วยนะครับ ผมจึงจะใช้ทั้ง วิทยาศาสตร์ บวกโหราศาสตร์ บวกประสบการณ์ กว่า 7 ปีนะครับที่ดูดวงมา บวกกับความเป็นคนช่างสังเกต เห็นบุคคลรอบตัวที่อยู่ราศีต่างๆ ตอนนี้เป็นอย่างไร บวกกับยุคสมัยนะครับ เรียกว่าทันเหตุการณ์ นะครับ มาออกเป็นคำทำนายหรือคำพยากรณ์แบบ 360 องศา ที่เรียกได้ว่าฟังคลิปนี้แล้วนะ ไม่ต้องไปฟังคลิปที่อื่นเลยก็ว่าได้สามารถ ให้ทุกท่านนำไปประยุกต์ใช้งาน วางแผนได้เป็นอย่างดีได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงด้วยนะครับ ว่าทำมุม อย่างไรกับดาวพฤหัสที่โคจรมานะครับ ถึงได้บอกว่าถ้าจะแม่นยำสูงสุดต้องดูทั้งดาวพื้นดวงและก็ดาวจรนะครับ ตรงนี้ถึงจะบอกได้ว่า ตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าใดสนใจอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาดวงชะตานะครับ ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือช่วงท้ายรายการก็ได้นะครับ เราจะมีวิธีการและค่าครูบอกนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็แอดไลน์และจองคิวได้เลยนะครับ และท่านใด ที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ และเคยฟังมาก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่ได้กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็กรุณากดได้เลยนะครับ เพราะผมเห็นแล้วครับว่ามีอีกหลายท่านที่เข้ามาฟังนะครับ และยังไม่ได้กดนะครับ ก็บอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าถ้าท่านใดเข้ามาฟัง คลิปผมนะครับ แล้วกรุณาให้เกียรตินะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งหรือกดคอมเมนต์ก็ตามนะครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองนะครับ สมหวังในการเงินการงานและความรักนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะครับโอ้เรียกได้ว่าสิ่งดีๆจงมาถึงแต่ท่านเลยเหมือนดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่จะย้ายมาจงถึงท่านได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ และเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปฟัง คำพยากรณ์ ราศีธนูได้เลยนะครับ ราศีธนูหรือท่านที่เมื่อ เกิดมาแล้วอยู่ในราศีธนูหรือผูกดวงนะครับ ได้ลัคนาธนูนะครับ ก็มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าดาวพฤหัสบดีนะครับ หรือเลข 5 นี่เองนะครับ ยกเข้าราศีมังกรในวันที่ 17 มีนาคม 2563 นะครับ เวลา 2 ทุ่ม 55 นาทีนะครับ และจะเห็นภาพนะครับ เทวดาพฤหัสบดีนี่ก็คือทรงกวางนะครับ แล้วก็ เป็นฤาษีเห็นไหมครับเป็นนักบวช เรียกได้ว่า ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสคือเลข5นั่นเองนะคือตัวท่านเองนี่แหละพูดกันง่ายๆเลย นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่า ตัวท่านจะมีความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบสอนเป็นคนหวังดีเป็นคนชอบช่วยเหลือนะในกระเป๋าอะไรอย่างนี้อาจจะมีพกยาดมยาอมยาหม่องนะหรือมีพระเครื่องหรือมีวัตถุมงคลเยอะก็ว่าได้นะครับนะลองดูนะครับว่าท่านถ้าอยู่ราศีธนูมักจะเป็นแบบนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือรูปร่างเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นลักษณะท้วมๆนะครับไม่ผอมนะบอกไว้ก่อนต้องมีเนื้อมีหนังนะครับจะดูดีนะและความเป็นจริงที่ผมเจอมาเนี่ยชาวราศีธนูทุกท่านก็มีเนื้อมีหนังหมดเลยนะทำให้ ดูมีสง่าราศีดูมีเงินมีทองนะก็พูดอย่างนี้เลยนะ ที่ต้องพูดอธิบายเยอะเพราะว่าเป็นตัวของท่านเองนะครับตรงนี้ แล้วเมื่อ ราศีธนูตัวท่านเนี่ย ได้ยกเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยถือว่าเป็นเรือนการเงินนะ นี่กระดุมพระนะตนุกระดุมพระนะ แปลว่าท่านเนี่ยจะมีลู่ทาง ทำมาหากินเพิ่มขึ้นมีช่องทางมีรายได้ใหม่ ที่จะทำให้เกิดเงินทอง มากขึ้นนะครับ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งมาแล้วนะมาตั้งแต่วันที่2มีนาแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน หมายความว่าถ้ายังทำอยู่เหมือนเดิม ก็อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็แปลว่าอาจจะได้เท่าเดิมแล้วก็ไม่ได้อะไรใหม่นะแต่ถ้ามีความคิดใหม่ไอเดียใหม่ ลงทุนลงแรง ลงใช้สติปัญญามากขึ้นนะพูดง่ายๆจะเกิดทรัพย์สินมากมาย บอกได้เลยแต่ดาวพฤหัสก็เป็นนิจด้วยเนี่ยแปลว่าอาจจะต้องใช้ทั้ง ปัญญาทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือทางบนทางล่างนี่พูดอย่างนี้นะครับหรืออาจจะต้องมีซิกแซกนิดนึง ก็ต้องบอกนะอาจจะต้องใช้พูดง่ายๆใช้ทั้ง พระเดชพระคุณใช้ทั้ง อะไรต่างๆที่มันต้องทางขึ้นทางลงผมพูดอย่างนี้แล้วกันทุกท่านผมว่าเข้าใจนะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับก็จะเกิดทรัพย์สินเงินทอง มากมายเลยนะครับ ใช้ทั้งความรู้ใช้ทั้งประสบการณ์นะ เรียกว่าถ้าใครเป็นหมอเป็นครูนะและอยากจะเปิด เขาเรียกว่าธุรกิจสอนพิเศษนะและเปิดคลินิกตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับเปิดได้เลยนะจะประสบความสำเร็จนะครับจะเงินทองมากมายเลยนะ เรียกได้ว่ามีลู่ทางแห่งการได้เงินนั่นเองนะ2ดาวพฤหัสจะเป็นตัวแทนของภพพันธุด้วย พันธุคือบ้านรถที่ดินนี่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง นะก็แปลว่า มีเกณฑ์บางคนขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสเดิมเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องดูพื้นดวงด้วยถ้าดาวพฤหัสบางคนดีก็แปลว่าจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับแต่ท่านใดไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นบ้านมือสองรถมือสองก็ได้หรือบางคนก็จะเป็นการขายบ้านขายรถขายที่ครับมีโอกาสขายได้ครับแต่ลักษณะการขายผมดูแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีขายแบบเจรจาต่อรองหรือต้องมีวิ่งเต้นหรือต้องมีอะไรที่มัน ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปก็ได้หรือมีซิกแซกนิดนึงหรือนอกกรอบนิดนึง ก็ว่าได้หรือเงินที่ได้เนี่ยเป็นเงินนอกกรอบไม่ใช่เป็นเงินแบบตามบัญชีทั่วไปก็ได้นะครับตรงนี้ นะก็บอกไว้ก่อนนะเพราะทุกท่านมีโอกาสที่จะ ได้เงินนั่นเองนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศี ธนูนะครับซึ่ง ลู่ทางได้เงินมาแล้ว แต่มันจะมาพร้อมการเปลี่ยนแปลง เช่นแนะนำนะวิธีการก็ อาจจะเปลี่ยนโต๊ะทำงานจัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือเงินเนี่ยพยายามเอาไปแลกเป็นแบงค์ใหม่ๆมาเนี่ยนะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินก็ว่าได้นะครับคือมีเงินอยู่แล้วเนี่ยแบงค์ไปธนาคารไปแลกให้มันเกิดแบงค์ใหม่หรือไปกดให้มันได้เงินใหม่แล้วเอาเงินเก่าไปฝากอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมีเหตุแห่งการที่จะได้ใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยเป็นเทคนิคเคล็ดลับที่ผมก็ใช้ประสบการณ์เนี่ย ที่ดูมา7 ปีเนี่ยมาบอกทุกท่านเนี่ยเห็นไหม อะไรดีๆก็บอกได้เลยนะ เนี่ยดาวพฤหัสคือดาวความรู้ปัญญาแล้วว่าปัญญาพารวย นะใช้สมองเยอะๆนะครับตรงนี้ช่วยได้นะ บางคนก็ได้บ้านเป็น จากครอบครัวก็ได้นะบางทีพ่อแม่ก็ยกให้เลยนะถ้าพื้นดวงดีมากแทบไม่ต้องเสียตังค์เลย หรือบางคนก็ได้เป็นมือสองก็ได้นะครับตรงนี้แต่ดูแล้วรถเป็นดาวพฤหัสนี่แปลว่ารถใหญ่นะไม่ใช่คันเล็กๆนะครับบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ต้องบอกแต่สุขภาพก็ดูแลนิดหนึ่งนะเพราะดาวพฤหัสดาวตัวเองเป็นนิดเนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะในช่วงนี้ก็มีไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเอง นิดหนึ่งนะดาวจะอ่อนแรงไปอีกหลายเดือนนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพอย่าไปในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับ นะบอกไว้ก่อนแต่ หรืออีกมุมหนึ่งก็มองได้ว่าทำตัวให้ดูแบบ เหมือนน่าสงสารเพราะดาวพฤหัสเป็นนิดเนี่ยแล้วอยู่ในเรือนการเงินบอกเลยถ้าทำตัวสตรองมากแข็งแรงมากเนี่ยหรือห้าวเป้งมากเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยได้ครับต้องทำตัวแบบครับได้ครับอ่อนน้อมถ่อมตนหรือทำตัวเหมือนจะเจ็บป่วยนิดนึงเหมือนอารมณ์เหมือนเรียกร้องความสนใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเมตตาสงสารนิดนึงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะเงินทองไหลมาเทมาเลย มันจะได้มาด้วยจากความเมตตาการให้หรือความสงสารเนี่ยมันแปลกๆนะดาวมันเป็นแบบนี้มันต้องทำแบบนี้จริงๆนะ จากประสบการณ์ที่เจอมาทำแล้วมันได้จริงๆอันนี้คือเทคนิคและเคล็ดลับที่จะไม่ได้จากคลิปอื่นแน่นอนผมฟันเปี้ยงเลย แต่ถ้าฟังคลิปนี้นะเอาไปใช้นะรับรองเลยเงินทองมากมายนะ นี่เห็นไหมเป็นเคล็ดลับดีๆก็อยากจะมอบให้สำหรับชาวราศีธนูนะครับแต่ถ้าสนใจดูดวงแบบเจาะลึกก็มาติดต่อได้ครับมีเบอร์โทรขึ้นแล้วนะครับนะแล้วก็ไปไหว้เทพพฤหัสบดีหรือพระปางสมาธินะครับได้หมดเลยซึ่งมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นพระแก้วพระพุทธโสธรหรือพระในโบสถ์ส่วนใหญ่ปางสมาธิหมดเลยนะก็ไปไหว้ด้วยนะครับจะเสริมดวงเข้าไปอีกนะครับผมหรือไปไหว้อะไรอีกครับเงินการเงินพระเศรษฐีนวโกฏ พระสังกัจจาย ซึ่งเป็นเทพแห่งการเงินอยู่แล้วนะครับก็ไปไหว้เสริมด้วยนะครับก็จะเงินทองไหลมาเทมานะครับตรงนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ท่านใดเมื่อฟังแล้วเอ้ย ชอบอะอยากดูส่วนตัวนี่ครับผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับดูนั้นง่ายมากเลยนะครับขั้นแรกแนะนำให้โทรหรือแอดไลน์มาสอบถามคิวก่อนนะครับว่า สะดวกคิวไหนนะครับ แล้วพอบอกคิวเสร็จก็บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดที่ชัดเจนนะครับเช่น 15:05 น.โอ้โหนี่จะดีมากนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็โอนมาเลยนะครับค่าครูเพียง799 บาทครับนี่ดูมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ โอ้ค่าครูนี่ผมบอกแล้วเลยผมให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ790 บาทนี่คุ้มมากนะครับและที่สำคัญก็คือส่งสลิปมาได้เลยนะครับเพราะถ้าท่านใดไม่ส่งมาแล้วมีคนที่ติดต่อมาทีหลังแต่สะดวกในคิวเดียวกันแล้วเขาโอนก่อนผมต้องให้เขาก่อนนะครับก็ต้องสลับคิวให้เขายกตัวอย่างนะครับ เช่น ทักผมมาตอน 10 โมงแต่สะดวกดูกันตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ไม่โอนมานะครับ แล้วผ่านไปครับบ่ายโมงครับมีทักมาอีกครับทักอาจารย์เกตเทวาสะดวก 2 ทุ่มเหมือนกันแล้วโอนมาเลยทันทีนะครับภายในบ่าย 2ต้องให้คิวใบที่ทักมาตอนบ่ายดูตอน 2 ทุ่มนะครับของท่านที่ทักมา 10 โมงเช้า ก็ต้องเลื่อนเป็น 3 ทุ่มนะครับถัดไปนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะใครโอนก่อน จองคิวก่อนแล้วโอนก่อนได้ดูก่อนนะครับนะก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับหวังว่า คงเข้าใจและก็ทำตามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังมาถึงตอนนี้นะครับและดูดวงกับผมก็ยิ่งติดตามใหญ่และใครดูดวงครับช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับจนกว่าของจะหมดคือมีสีผึ้งแจกให้ด้วยครับ จะส่งสีผึ้งตับกลับตามไปให้เลยนะครับก็บอกที่อยู่ไว้อีกทีหนึ่งก็จะส่งให้หลังจากดูดวงเสร็จนะครับเห็นไหมครับเกตเทวามีแต่ของดีให้นะครับฝากไปด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครที่ทำขอให้ร่ำเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงมีเงินมีทองใช้จ่ายเสมอไปนะครับ สมหวังความรักด้วยนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ